โชคดีแล้วค่ะ มื้อนี้เฮามาพ้อเห็ดหำฟานนะคะ บ่รู้ว่าทางบ้านพี่น้องเอิ้นว่าจั่งใดนะคะ เป็นไข่ แกงแซ่บๆ เด้อค่ะ เพราะว่าเวลาเฮาเอาไปจั่งซี้ เฮาก็สิไป นี่เนาะค่ะ ลอกเอาจั่งซี้ออก อันเหลืองๆ ออกจั่งซี้ เอาไปแกงนะคะ แซ่บคักแน่ละค่ะตัวนี้ คนเหยียบแตก ดอกแข็งดีดอกค่ะ นี่ก็แม่นเห็ดหน้างัวค่ะพี่น้อง สีคือหินเลย นี่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อีกคือเก่านะคะ มื้อนี้ไก่ก็พาพี่น้องเข้าป่ามาหาเห็ดค่ะ เฮาก็มาเพชรบุรีนะคะ มื้อนี้ก็เป็นเสาร์ของวันที่ 11 กรกฎาคมค่ะ 2565 ค่ะพี่น้อง ก็มาลุ้นติดตามซอยกันค่ะ ว่าเฮาสิได้เห็ดหลายส่ำใดค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ดอกแรกของเฮานะคะ มื้อนี้ก็เป็นเห็ดดินหรือว่าเห็ดแป้งขาวนะคะ นี่ก็แม่นค่ะ เห็ดดินคือกัน แกงแซ่บอยู่นะคะ นี่เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง ถืกฝนแต่ว่าดอกแข็งดีอยู่ค่ะ นี่เป็นเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง ตูมงามๆ ค่ะ นี่ ทางพุ้นดอกหนึ่งค่ะ
เดินอย่างนี้ยัง
นี่ค่ะ
มันกว่าไปเดินเขาหลวงเลย
นี่ค่ะ ตูมสวยๆ ค่ะ เห็ดดินค่ะ เห็ดดินค่ะ เห็ดดินอีกแล้วค่ะพี่น้อง ได้แน่แล้วเด้อค่ะ มาสวยนะคะมื้อนี้ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ นี่ก็เป็นสภาพป่าที่เฮามานะคะพี่น้อง เป็นป่าเต็งรังค่ะ บ่ต้องขึ้นเขาเลย ย่างง่าย แต่ว่าคนหลายค่ะ ก็หากันไปเรื่อยๆ ค่ะมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นเห็ดดินหรือว่าเห็ดแป้งคือเก่าล่ะค่ะ คนหลายนะคะ เขาก็สิเก็บเอาแน่ถุงเห็ด พี่น้องค่ะ โชคดีแล้วค่ะ มื้อนี้เฮามาพ้อเห็ดหำฟานนะคะ บ่รู้ว่าทางบ้านพี่น้องเอิ้นว่าจั่งใดนะคะ เป็นไข่ แกงแซ่บๆ เลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปจั่งซี้ เราก็สิไป นี่เนาะค่ะ ลอกเอาจั่งซี้ออก อันเหลืองๆ ออกจั่งซี้ เอาไปแกงนะคะ แซ่บคักแน่ละค่ะตัวนี้ ทางนี้ก็มีอีกค่ะ ไข่ขอร้อนแค่นั้น โอ้โห พี่น้อง มีอยู่บ่ อู้ ทางพุ้นค่ะ มาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเห็นเหลืองๆ อยู่ เกิดเป็นป่าเลยค่ะ โอ้โห ใส่กะต่าค่ะ มานแล้วค่ะพี่น้อง เราไปกันต่อเลยค่ะ เห็ดดินค่ะ ค่อนข้างห่างอยู่ดอกค่ะพี่น้อง โอ้ เฒ่าแล้วค่ะ ดินค่ะ
ผึ่งบ่
ดินค่ะ
ไข่หรือเปล่า
อันนี้มันเห็ดไข่เลยค่ะพี่น้อง <laughs> มานำน้องนะคะ มันอารมณ์ดีร้องเพลงไปนำทาง <laughs> ย่างไปทางใดก็พ้อแต่คนพี่น้องเอ้ย คนหลายหลายค่ะ ดอกนี้เป็นเห็ดขี้ไก่เดือนค่ะ เอาไปแกงใส่กัน เห็ดดินนะคะ
มันมาเล่นด้วยเฉย
โอ้ย เจ้าถิ่นทักทาย <laughs> เจ้าถิ่นมาทักทายดิค่ะ นี่มีเห็ดหนางัวค่ะพี่น้อง คนเหยียบแตก ดอกแข็งดีดอกค่ะ นี่ก็แม่นเห็ดหน้างัวค่ะพี่น้อง สีคือหินเลย นี่ เห็ดดินค่ะ ดอกนี้มันเห็ดกอแดงค่ะ ทางนี้เป็นเห็ดกอแดงค่ะ จ้า นี่ก็เป็นเห็ดกอแดงคือกันค่ะ เห็ดแปงค่ะ นี่เป็นกีเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง <laughs> มีกีเดียว
ดอกเห็นยังครับ
ยิ้มใส่มือถือ เพิ่งเจอเธอ
เห็ดละโงกเหลือง อะไรไม่รู้ โอ้
เห็ดดินมันเฒ่านะคะ ป่านี้มีแหน่ทุกเห็ดเลยค่ะ แต่ว่าเฮามาสวย คนอื่นเพิ่นก็ได้อยู่ค่ะ ดอกนี้เป็นเห็ดหน้างัวค่ะ โอ้ย หมด หมด หมด
แดงเนอะ
แต่เห็ดดินนะคะ
นี่หอมมาก
เห็ดหน้างัวค่ะ มาเก็บเห็ดป่านี่ระวังแต่ระเบิด <laughs> ผู้มาก่อนเพิ่นวางระเบิดไว้ สองดอกนี้เป็นเห็ดหน้างัวค่ะพี่น้อง ดอกแข็งอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าเพิ่นเป็นสีนี่เอง หลายเติบแล้วค่ะ เห็ดดินค่ะ เห็ดดินค่ะ
ขาว
มื้อนี้ก็สวยแล้วนะคะ ไก่ก็สิพาพี่น้องออกเมือค่ะบัดนี้ ไว้มื้อหน้าเฮาจั่งมาใหม่ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าเฮาได้ในมื้อนี้นะคะ พี่น้อง ก็มีเห็ดดิน เห็ดหน้างัวค่ะ เห็ดกอแดง เห็ดไข่ เห็ดหำฟานนะคะ สรุปแล้วก็คือมีเห็ดรวมๆ ทุกชนิดเลยค่ะ ป่านี่ก็เป็นป่าทางเพชรบุรีนะคะ มื้อนี้ก็มาสวย มาฮอดพี้ 7 โมงเช้าก็คนก็เต็มป่าแล้ว ก็เลยได้บ่ค่อยหลายปานใดค่ะ คันเฮามาเช้าเฮาก็สิหมานอยู่ค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแหน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ